สวัสดีค่ะ เปิดเส้นทางมรสุมเข้าไทย เจอฝนฟ้าคะนอง พื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือ วันที่ 24 พค 67 กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดต ทะเลพยากรณ์ ฝนสะสมรายวันทุก 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาวันรุ่งขึ้น และลมที่ระดับ 925 HPA T50 ม 10 วันล่วงหน้า ระหว่าง 24 พค 67 ถึงมิย 67 จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป วิเคราะห์ตามผลของแบบจำลอง 24-25 พค 67 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมฝนยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยและมีลมใต้พัดแทรกบางเวลาทำให้ทั่วทุกภาคของไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจายต่อเนื่องส่วนมากฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงต้องระวังฝนตกหนักบางพื้นที่ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก 1-2 วันนี้ ส่วนภาคใต้ยังมีฝนต่อเนื่องทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมมีกำลังแรงจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อให้ทะเลอันดามันตอนกลางซึ่งจะทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเฝ้าระมัดระวังอย่างใกล้ชิด ระวังคลื่นลมแรงโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ส่วน 26 พค ถึง 2 มิย 67 คาดว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมฝนจะกลับมาพัดปกคลุมฝนลดลงบ้างในช่วงแรก 26-27 พค 67 ในภาคอีสานเว้นแต่ทางด้านตะวันตกยังมีฝนต่อเนื่อง ส่วน 28 พค ถึง 2 มิย 67 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดแรงขึ้นฝนเพิ่มขึ้นระวังฝนตกหนักข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้ามาใหม่ภายใต้สถานการณ์ช่วงแรกการเปลี่ยนถ่ายเข้าฤดูฝนซึ่งทำให้สภาวะทางอุตุนิยมวิทยามีความแปรปรวนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ